<laughs> สวัสดีทุกท่านนะครับผมมา หาปลากันครับผม ไปดูว่าจะได้ปลาไหม ฝนตกนะครับวันนี้พี่ชาย เอ่อ ดักโพงพางเอาไว้นะครับแล้วก็ตอนนี้ถึงคิวผม ต้องมา ดูว่าได้ปลาหรือเปล่านะครับไปดูกัน นี่นะ น้ำเต็มท่อครับผม นี่ครับ มี มีปลานะครับ ปลามันจะขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะตกลงไปใน ในไอเนี้ยนะครับแล้วปลาก็จะเข้ามาในในถุง มีรูให้ปลาออกนะครับมันไม่ได้ติดทั้งหมดนะครับ ไปดูกันเดี๋ยวนะ โอ๊ย มันอยู่ลึก มือเดียวครับ มือเดียวจับยากหน่อย โอ้มีปลา สลาดด้วย ปลาสลาดหนึ่งตัว แล้วก็ นี่มีปู นะครับ โอเค โอ้แต่ขยะเยอะมาก ขยะเยอะมาก รีบปล่อยก่อน เดี๋ยวขออนุญาตแกะถุงแป๊บหนึ่ง ต้องใช้สองมือ นี่นะฮะปลาที่ได้นะครับผม ลูกปลาเล็กปลาน้อย นะอุ้ย <laughs> มีนี่ด้วย โอ้ตายหรือยัง นี่คือ งูหัวกะโหลก นะครับ โอ้หวังว่าคงยังไม่ตาย นะครับผม ไปปล่อยปล่อย งูหัวกะโหลกครับผมหรือว่างูเหลือมอ้อ นะครับ เดี๋ยวจะวางไว้ที่นี่นะครับเผื่อ อาจจะสลบไปนะครับผม อาจจะแค่สลบไป โอเค เหมือนมันยัง ดิ้นได้นิดๆ เนี่ยฮะ เดี๋ยวนะ โอเค ปล่อยไว้อย่างนี้ เปียกแล้วฮะฝนมาแล้ว นะครับไม่มีลูกปลาไหล มีปลาสลาด มีปลาแก้มช้ำปลาสลาดสองตัว แล้วก็ลูกปลาซิว โอเค ฝนตกแล้วครับ กลับบ้านแล้วบ๊ายบาย ครับผม